สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยในช่อง Mister Iseeyou วันนี้เราก็อยู่หน้าเว็บโยกังยุทธภพครบสลึงนะครับ มาพูด patch อัปเดตประจำสัปดาห์สักหน่อยนะครับผม วันที่ สิบสอง ธันวานะครับผม เอ่อปิดปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ไอเทมอัปเดตนะครับ กล่องทรงผมโล้นเหล็กไหล เหรอ อะไรอ่ะ ผมมันมีโล้นด้วยเหรอเอียงวะ มึงเอาทรงผมฮันกวางมาแปะที่หัวไอ้โล้น แล้วก็ อ๋อ โอเค นะครับ ก็จะมีทรงผมต่างๆนะครับ ทรงผมแมวเหมียวนะครับ โรบินฮูดนะครับ ลักนักล่านะครับ ไฮแลนเดอร์นะครับ เทควันโดนะฮะ ตุ๊กตานะครับผม โอ้โห มากมายหลายคลุมอยู่นะ สายลม นะฮะ เอาจริงๆมันต้องให้ดูแบบนะ โอเค มันให้ดูอันนี้ คือ คือ คือทรงผมอะไรผมก็ไม่รู้หรอกนะ คือทรงผมที่มันมีจำหน่ายไม่ต้องไม่สุ่มอยู่ก็เยอะอยู่นะ ก็เหมือนโยกังเริ่มจะจับแยกคลุมแยกชุดแยกหัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย นะฮะ Merry Christmas นะฮะ กิจกรรมมาดูกันหน่อย มีอะไรบ้าง คริสต์มาสน่าจะมี print screen นะครับ เปลี่ยนตีมอนวันเป็นคริสต์มาสนะครับ ก็เปลี่ยนเพลงนะ เปลี่ยนเพลง เพิ่มต้นคริสต์มาสแล้วก็ เอ็น พี ซี มั่งมีสีสุขนะครับ ก็กิจกรรม print screen buff นะฮะ กลับมาก็จะเป็น buff คือ ค่าพิชิต ห้าสิบ เปอร์ นะป้องกัน monster ขนาดใหญ่โจมตี monster ขนาดใหญ่ ห้าสิบ หน่วย แล้วก็ เป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่สามารถซ้อนทับกับพลุได้นะฮะ กิจกรรมพลุจะเป็นค่าประสบการณ์ ห้าสิบ เปอร์นะฮะ อ่ะสิ่งที่ต่างจาก print screen นะ แต่ print screen มันง่ายกว่ามาแล้วกลับได้เลย นะฮะแต่พลุก็จะเป็นการทำ quest นะครับ รับ quest แล้วก็ส่ง quest นะครับ เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกที buff ปาร์ตี้นะครับสามสิบเปอร์ตลอดหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์อีกแล้วนะครับ buff ปาร์ตี้สามสิบเปอร์ เอ่อ fashion week sale ดูได้ตอนเที่ยง อ่ะ ไม่ได้อีกนะกลุ่ม แล้วก็กิจกรรมหมูทองอันนี้กิจกรรมเดิมนะครับ จบวันที่ยี่สิบหกเด้อ นะครับ แล้วก็กิจกรรมยิ่งกำจัดยิ่งแลกไอเทมนะครับกำจัดแลกไอเทม อันนี้ไม่ได้ทำเลยวะ <laughs> นะฮะ พี เอ็น วี ซอนอูนะครับ เวลาเรารับเรารับสอง quest เวลาเราส่งเราส่ง quest เดียวนะ จริงๆเราจะได้ไอเทมทุกวันทุกวันเนาะ เออ ก็ไม่ได้ทำนี่หว่า ไม่ว่าง ไม่ว่างเข้าเกม เออร้อยชิ้นก็ไม่ว่างเข้าเกมเนาะเรา จริงๆถ้าได้ทลายภพสิบวันนะครับ ทุกๆตัวก็น่าจะดีอยู่ นะครับ แบบ เอส พี ก็เสีย สองร้อย เอ็ม ซึ่งราคาสูงนะ สูงเอาเรื่อง อืม อันนี้กิจกรรมเดิมเลยนะครับ กิจกรรมมันเผาฤดูหนาววังเย็น เอามัน เอามันสดดิบเนี่ยที่ drop เนี่ยตามพื้นเนี่ยแหละครับผม นะครับ แล้วก็ใครไปใส่ฟืนที่ไอ้รถพ่วงมันเผาเนี่ยครับ ใส่ฟืนเนี่ยหนึ่งร้อย เอ็ม นะหนึ่งร้อย เอ็ม คือใครใส่ก็ได้นะฮะหนึ่งร้อย เอ็ม มันจะมีระยะเวลาสิบนาทีในการเผามันนะครับ เผามันเนี่ยนะครับ เอ่อ ใส่มันสดนี่สิบหัวจะเสียเงินหนึ่ง หนึ่งล้านด้วยนะครับ เออ คนที่ใส่ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับฟืนนะ ฟืนมีคนใส่ไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม มันเผาจะมีระดับที่แตกต่างกันนะ เออ ไม่เกรียมนะครับ มันเผา มันเผาสุกกำลังดีนะครับ บวกค่าสเตตัสที่ต่างกันนะครับ อ่า แต่จำนวนคือสองชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พลังป้องกัน monster ขนาดใหญ่โจมตี monster ขนาดใหญ่บวกห้าสิบหน่วย หรือว่าจะเป็นหนึ่งร้อยหน่วย หรือว่าจะเป็นสามร้อยหน่วยอะไรอย่างนี้นะครับ พูดไปอีก ต่อมาก็ชุดคลุมประจำเดือนนะครับ เบลิต้า แล้วก็อันนี้ไงกลางคืนนะครับ เดินตลาดนั้นกลางคืนชมดอกไม้ไฟนะครับผมวันที่ยี่สิบหกธันวานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีไอเทมจำหน่ายก็คือฟื้นฟูเลือดหนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับ ก็ เอ็ม พี หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยดิ หนึ่งพันสองนะฮะ เอ็ม พี หนึ่งพันสอง หรือว่าจะเพิ่มทั้งเลือดทั้ง เอ็ม พี หนึ่งพันสอง เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราก็จะไปรับภารกิจที่พ่อค้าลึกลับนะ สำหรับคนที่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม รับ quest ที่พ่อค้าลึกลับนะ ไปเก็บเกลือทะเลนะครับ ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็มาส่งที่พ่อค้าลึกลับอีกทีนะครับ เพื่อรับพลุนะครับ เพื่อไปแลกค่าประสบการณ์พร้อมบัฟนะนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ส่วนต่างก็คือค่าประสบการณ์ ห้าสิบเปอร์ ใช่ครับ ประมาณนี้แหละครับ กิจกรรมนี้หมดวันที่สองมกราเนอะ ยาวอยู่ Happy Time สี่เวลาหมดวันที่หกนะอันนี้ก็แหลม เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟมาผมคาดว่าผมน่าจะเวลแหละ ผม อย่าถามว่าได้ stream หรือเปล่า อาจจะไม่ว่างนะครับ มีภารกิจทำหลายอย่าง ยาความดีเพิ่มเป็นสองเท่านะ Adventure Pack ก็ท่องยุทธภพนะรอบนี้จะเป็นคุม K-pop ทุกอย่างเหมือนเหมือนเดิมอะ Adventure Pack มันมีทุกเดือนแล้วนะครับ ส่วนต่างก็คือคุมในแต่ละเดือนเท่านั้นเอง นะครับ เราคงไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้ให้ให้เสียเวลานะครับ เพราะอะไรอะไรมันเหมือนเดิม Special Shop นะครับจำหน่ายสร้อยคอมังกรหมดวันที่ สิบเก้าธันวา นะครับ ยังได้อยู่นะ อันนี้ยังได้อยู่นะครับ นี่ เดือดเดือดเดือด ต่อมาเค้กลดราคาเหลือประมาณห้าสิบกว่าบาทมั้งตอนนี้ นะครับเค้ก เค้กเนี่ยไหนนะ เค้กเนี่ย เก้าสิบเก้านี่เหลือประมาณห้าสิบกว่าบาท ครับ เพิ่มพลังโจมตี monster ขนาดใหญ่พลังป้องกัน monster ขนาดใหญ่แล้วก็ประสบการณ์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราอ่านให้อย่างเดียวพอ นะครับเพราะเราอยู่ระดับเซียนสี่อยู่ กิจกรรมล่าชุดคลุม อ่าล่าชุดคลุมอันนี้กิจกรรมเสียตังค์ครับ ถ้าดวงไม่ดีคือมันบอกว่าไอเนี่ย เอ็น พี ซี ผู้ช่วยวันเกิดนะครับ สองร้อย เอ็ม ใช่แต่ถ้าดวงดีเนี่ยหนึ่งครั้งก็ได้ยี่สิบชิ้นก็ได้คลุมเลยแต่ถ้าดวงไม่ดีเนี่ย ก็นะ อืมสุ่มไปยี่สิบครั้ง คือครั้งละชิ้นครั้งละชิ้นหมดเลยอ่ะแบบไม่ไม่เรนดอมแบบว่าได้ยี่สิบชิ้นได้สิบชิ้นสิบห้าชิ้นห้าชิ้นอะไรแบบเนี้ย สี่ร้อย เอ็ม ได้คลุม โหดไล่ นะฮะ กิจกรรมหมดวันที่ยี่สิบหกนะ อืม ต่อมาสร้างตัวละครใหม่รับไอเทม เอาดูกันหน่อย สร้างตัวละครใหม่รับไอเทมกองเติบโตครับ ก็อันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายจริงกิจกรรมแบบนี้เอาไว้ถาวรเลยก็ไม่มีผลอะไรหรอก นะ เอาจริงๆ ก็เหมือน quest ฆ่าพิชิตเอาไว้ถาวรเลยไม่เป็นไรยกเว้นหมูทองมาค่อยเป็นช่วงๆก็ได้ นะครับ เราคงไม่พูดถึงรายละเอียดด้านในนะ หวนคืนจากยี่สิบเปอร์เป็น เท่าไหร่นะเนี่ยห้าสิบเปอร์ แล้วก็เช็คชื่อผู้หวนคืนด้วย รับไอเทมบลาบลาบลาเต็มไปหมด สิ่งที่ปรับปรุงอัปเดตมีอะไรบ้างอ่ะเนี่ยนี่ดูกันหน่อยสิ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะวันนี้ การปรับปรุงการอัปเดตอะไรพวกนี้นะ อัปเดตคืออัปเดตสภาพอากาศนะครับ อัปเดต เอ่อ บี จี เอ็ม เปลี่ยน บี จี เอ็ม เพลงสองเพลงนะฮะ เป็นคริสต์มาสหาเพลงลิขสิทธิ์ เราก็ใส่เพลงธรรมดานี่แหละ นะครับ อัปเดตไอเทมใหม่นะครับ ตั๋วรีเซ็ตศัลยกรรมใบหน้าจำหน่าย ไอเทมเท่าพยากรณ์จำหน่าย ห้าร้อย เอ็ม อ๋อ รีเซ็ตใบหน้าให้กลับเป็นหน้าปกติ ปาด เออว่ะ ได้อยู่ เออ ไอเทมหลายอย่างเริ่มลง เอ็น พี ซี บ้างแล้ว ไม่ใช่มันขายช็อปอย่างเดียวบ้าหรือเปล่า เอ่อ แก้ไขอาชีพกระบี่ หญิงนะฮะ ระดับคลาสเซียนสามใช้งาน ยาเปลี่ยนทรงผมได้ โอเค เปลี่ยนทรงผมไม่ได้อยู่ เราก็ไม่สังเกต เราก็ไม่รู้ไงเนาะ เอ่อ แก้ไขปัญหาการใช้งานวิชา ทะยานข้ามเมคา แสดงผลไม่ถูกต้องในสงครามฝ่าย ในสงครามต่างๆ โอเค ทำไมอ่ะ คนทำบั๊กเยอะเกินเหรอ เออ บั๊กแล้วก็วิ่งได้ตลอด คูลดาวน์ของยันเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ กลับมาให้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ แก้ไขทุน ทุนทิป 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 เอ่อ แกนศักดิ์สิทธิ์ จิตเมคาให้ถูกต้องปรับปรุงให้ใช้งานแสดงผล เอส พี ที่เหลือของเกราะนะครับ อัตราการเกิดปราณ ศูนย์จุดสาม เปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งแต้มปราณ เอาเรื่อง นะครับ กิจกรรมที่สิ้นสุดคือข้ามประดับเนาะ ไม่ใช่ เสริมพลังประดับ อัตราความสำเร็จในการเสริมประดับ ห้าเปอร์ นะครับ เลเวลบูสเซลนะครับ หายไปนะครับผม เอ่อ คูณสามบูสค่าประสบการณ์ค่าพิชิตนะครับ หายไป ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็น่าจะเด็ดๆก็มีแค่ ทรงผมโล้นใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็กิจกรรมคริสต์มาส อันอื่นก็เหมือนเดิมหมดเลยใช่ไหม กิจกรรมเดิมหมดเลย อ๋อ จำหน่ายชุดคลุมแต่ยังไม่บอก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผม